สวัสดีค่ะเจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ คือวันนี้เราจะไปที่สถานีข้างสถานีรถไฟซึ่งมีดอกซากุระ ทำไมคุณพิงอย่าเพิ่งเบื่อดอกซากุระนะคะ เพราะว่าเขาเกิดมาแค่หนึ่งอาทิตย์ถ้าโดนชะออกไปแล้วก็คือเขาคือจบไปแล้วนะคะ นี่คือบ้านของคุณพิงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกันไป ไม่ไกลค่ะ ไม่ไกลค่ะ คือวันนี้อ่ะคืนนี้ฝนจะตก คุณพิงก็เลยต้องรีบไปดู แต่คือก็ออกดอกสวยงามแล้วล่ะค่ะ คือเดี๋ยวเราไปดูกันซากุระที่ข้าง วิ่งข้ามทางนิสัยคนไทยไปค่ะ ไม่ต้องทางม้าลงม้าลายหรอก <laughs> โอเคค่ะ คือเราอุ๊ยดอกไม้ดอกไม้นี่สวยมากเลย ทุกคนสวยมากเลยอ่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยอ่ะ โอเค คุณพิงวิ่งข้ามทาง จากบ้าน เออโอเคบ้านคุณพิงค่ะ ก็วิ่งข้ามทางมา เพื่อเราจะเดินไปดู อ่าซากุระว่ามันเต็มที่หรือยัง อากาศก็เย็นๆสบายนะคะ สิบห้าองศา ก็ไม่หนาว ไม่ร้อน คือสบายมาก เย็นมาก คือเดี๋ยวคุณพิงจะพาเดิน เอ่อเรียบริมตรงนี้ไปก่อน เพื่อจะไปดูอ่าซากุระที่เขา เอ่อถ้าหมดฝนฝนหมดก็คือเราจะไม่ดูแล้วหนึ่งปีก็มีแค่หนึ่งครั้ง แล้วก็หนึ่งแค่หนึ่งอาทิตย์เองนะคะ ที่ที่ซากุระเขาจะให้เราได้เห็นความสวยงามของเขานะคะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะ เดี๋ยวคุณนี้จะกลับกล้องให้ดูว่าความงามของซากุระคือมันสวยงามขนาดไหน ไปกันค่ะ ความสวยงามของซากุระค่ะทุกๆคนข้างสถานีรถไฟ แล้วก็ข้างในอ่ะสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครใช้อ่ารถไฟนะ ก็จะมองเห็นความสวย แล้วก็ต้นนี้ก็ต้นนี้ก็สวยงามมาก คืองามแท้งามแท้ยีหลาคำแพง สวยมากเลยค่ะ คือน่าจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ คุณพิงคิดว่านะคะ น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ กับความสวยของเขาค่ะ สวยจริงๆ สวยงามมากค่ะ โอ้กว่าจะได้ มาชมความสวย ความสวยความงามของน้องเขานะคะทุกๆคน เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะทำไมมันสวยอย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้สูงมากมายนะคะ ไม่ได้สูงจนแบบว่าเราจะถ่ายอะไรไม่ได้เพราะเขาต้องตัดต่ออยู่แล้วค่ะตอนเพื่อให้ คนถ่ายรูปได้นะคะทุกๆคน งามค่ะงามแน่ งามอีหลีงามอีหลอ อ๋อ โอ้ ยิ่งข้างในยิ่งสวยค่ะยิ่งข้างในยิ่งสวยมากมายไก่กรองเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่มันอยู่ข้างในแล้วก็คนที่ก็จะมาขึ้นรถไฟนะคะเขาก็จะมองเห็นความสวยของซากุระ ค่ะ ไปต่อค่ะ นี่คือสถานีรถไฟ นะคะ ถ้ามาบ้านคุณพิงค์นะคะคุณอ้อถามว่าจะมาลงที่ไหน คุณพิงค์ต้องระเบงเสียงแข่งกับรถไฟนะคะ เออคุณอ้อว่าลงที่ไหนนู่นนั่นนี่นะอ๋อก็ต้องโอซาก้าค่ะ โอเค ทุกคนถ้าใครอยากจะมาเที่ยวประเทศ ญี่ปุ่นเกียวเกียวโตหรือจะไปที่ไหน ติดต่อได้นะคะ คุณพิงค์ไม่ได้คิดอะไรมากมายเหมือนแบบ อ่า ทัวร์ที่เขาทำกันนะคะ เราแบบเที่ยวกินกันแบบพี่แบบน้อง เราไม่ได้คิดว่าเราต้องเอากำหลอกำไรอะไรแต่คือค่าเสียแค่เวลาเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงนั้นที่เก่าเวลาไม่เดิม ทุกคนมันมันมันเหมือนภาพวาดมันเหมือนมันก็จะเขาวาดภาพเนาะ ความสวยของเขาอะ แต่คือมันไม่มีแสงอะมันไม่มีเอ่อ แสงแดดมันเลยทำให้แบบว่า มันก็เลยแบบ บ่ค่อยงามก็เหมือน คำว่าเพชร คุณเป็นเพชรจริงค่ะ แต่ถ้าไม่มีไฟคุณก็ ไม่มี การส่องประกายของคำว่าเพชรเหมือนกันพุ่นละหัวไปหอดผลเลยได้ดิ โอ้ยมางามแท้ เดี๋ยวเราจะมานั่งตรงนี้กันนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมไม่ที่เก่าไม่ใช่เวลาเดิม เนี่ยต้นนี้ก็สวยแต่ต้นนี้ยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ร่วงแล้วนะ แต่ก็ร่วงแล้วนะ ความสวยของเขา โอเคค่ะเรามาชมความสวยของเขา สวัสดีเป็นทางการนะคะ ทุกๆคน เจอกับ khun pink Japan พากินพาเที่ยว เราก็ได้เดินลัดเลาะกันมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ใต้ต้นซากุระซึ่งบอกว่าสวยงามมาก แล้วก็เดี๋ยวอาจจะตะเบงเสียงแข่งกับรถไฟหน่อย เพราะว่าเราอยู่ข้างสถานีรถไฟนะคะ คือทำไมคุณพิงต้องแบบอัดอัดคลิปวิดีโอของซากุระ สามวันติดเหตุผลเพราะว่าซากุระเขาจะมีแค่เขาเขาหนึ่งปีเขาเกิดมาแค่เจ็ดวัน แล้วถ้ามีฝนตกปุ๊บทุกอย่างก็ชะเข้าไปหมดแล้ว คือเขาเขาก็ไม่มีแล้วอะและความสวยความงามของเขาก็จะหมดไป แล้วเขาจะนอนหลับ เหมือนคุณพิงทำคอนเทนต์ซากุระนอนหลับนะคะ ทุกๆคน และเราก็ดูเห็นซากุระสวยมาก ตอนนี้เราอยู่ข้างทางรถไฟ วันนี้โชคดีหน่อย ซึ่งซึ่งเป็นวันเสาร์ ซึ่งแบบว่าเด็กนักศึกษาเขาไม่ค่อยได้เดินอะไรกัน ทำให้แบบว่า อืม หัวจะยุ่งพะรุงพะรังหน่อย เพราะว่าตอนนี้ลมแรงมาก แล้วก็คุณพิงก็แพ้เกสรดอกไม้มาก แพ้แพ้มากไม่ได้แพ้ธรรมดาค่ะ ถึงจะกินยาหยอดตา จมูกพ่นทุกอย่าง แต่คือแบบตาก็ยังบวม ยังแบบว่าต้องขยี้ต้องเขย่าต้องเขย่ามันอยู่แล้วเออต้อง อืม ค่ะ ค่ะ อ่า เรามาคุยเรื่อง อ่า ทัวร์หรือใครอยากจะมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่น หรือใครอยากจะได้สินค้าของประเทศญี่ปุ่น คือสั่งได้จากคุณพิงค์นะคะ คือโดยตรงเลย จะเป็น อ่า เฟซบุ๊ก ก็จะเป็นอัชรา คาจิวระ หรือจะเป็น Instagram TikTok คือ คือไม่น่าจะสั่งได้อะคือน่าจะเป็น อ่า YouTube YouTube ได้เลยตรงได้เลยนะคะ คือใครต้องการอะไรแบบไหนให้ไปดูอะไรจะจัดส่งอะไรยังไงบอกบอกได้เลยคุณพิงค์ทำให้ได้ แล้วใครอยากจะมาท่องเที่ยวหรืออยากจะมาอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าถ้าไม่ผ่านคุณพิงค์ก็ผ่านคุณอ้อ คุณอ้อนะคะ คุณอ้อเป็นเพื่อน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 รักเป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันค่ะ เรากำลังจะทำทัวร์กัน แต่คือคุณพิงค์ก็เป็นอ่าอ่าไกด์อยู่แล้วนะคะ ก็คือดูแลได้ดูแลได้ถ้าใครทุกๆคนอยากที่อยากจะมาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ทุกๆคนมาได้เลยนะคะ คือยินดีต้อนรับประเทศญี่ปุ่นคำว่ายินดีต้อนรับเขาเรียกว่าโยโคโซหรือว่า you welcome Welcome to Thailand Welcome to Japan ประมาณนี้อะค่ะ คือค่ะ คือตอนนี้ก็อากาศก็ดี คนก็เริ่มเดินกันนะคะ ก็อาจจะมีคุณพิงก็พยายามหลบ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 อยู่นะคะ แต่คือค่ะก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ ที่ชมคลิปคุณพิงจนจบนะคะ แล้วก็ฝากไลค์ฝากกดแชร์ subscribe กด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 เพื่อให้เป็นพลังกำลังใจคุณพิงด้วยนะคะ เพื่อและเราก็จะได้มาเจอกันอีก แล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้ดอกไม้กำลังบานสวยงามสะพรั่งแข่งกันออกดอก แล้วก็จะมีหน้านู่นหน้านี่ เดี๋ยวคุณพิงก็จะจัดให้ค่ะ แต่คือถ้าเป็นเรื่องท่องเที่ยวหรือว่าคุณพิงอ่าในคอนเซปต์ที่แบบว่าคุณ pink Japan หากินพาเที่ยวนะคะ คือทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งอะไรแต่คือส่วนมากจะจะชอบดูเรากินมากกว่าเห็นว่าเรากินตะกาตะกามหรือเปล่าคะอาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะเอ่อคนคนที่เป็นบิวคุณพิงก็คือจีต้าจุงนะคะจีต้าจุงนี่จะบิวมากเลย เออแล้วก็อ่าคุณแพทจะบิวมากเลย แล้วก็คุณคุณอ้อยปทุมราช แล้วก็คุณอ่าโนวีสเตชันคุณปุ้ยนะคะ อย่างอย่างนี้อย่างนี้คือคุณพิงค์ทำเอง ถ่ายเองทำเอง ตัดเองอ่าเขาเรียกอะไรนะคะแอดมินเองอ่ารถมาแล้วก็ต้องแข่งแข่งกับรถอีกนะคะ ก็คือคุณนิ้งก็ทำเองทุกอย่าง จะให้อ่าดูดีมีชาติตระกูลเลิศเลอประเสริฐศรีมณีเด้งคือคือเราไม่มีคือเรายังไม่ผ่านกฎเราจะไม่จะไม่ยอมใช้เงินที่จะไปซื้ออ่าอ่าอะไรที่มันทำให้แบบว่า อืมขอให้ผ่านก่อนแล้วกัน ฝากทุกๆคน เอฟ ซี เข้าใจด้วยนะคะทำไมไม่มีเพลงทำไมทำแบบว่าง่ายๆบ้านๆก็อ่าเพื่อนบอกว่าเอาบ้านบ้านทุกคนอยากเจอบ้านบ้านๆแต่พอมาบ้านๆแล้วก็มาว่าให้เรา แต่พอมานุ่มนี่คือคุณพี่ไม่ว่าอะไรนะคุณพี่มีความสุขมากเลยคือการที่ใครมาคอมเมนต์หรือมาอ่ามาบอกเรา แต่ถ้าคุณคอมเมนต์ไม่ดีเอ่อเอ่อ YouTube อ่ะเขาจัดคุณเองอ่ะแต่คือคุณพิงโอเคมากขอบคุณมาก คือคุณเป็นบทเรียน คือคุณเป็นคนที่แบบน้ำครึ่งแก้วอ่ะอะไรก็ได้ค่ะ คุณพิงเป็นคนที่สนุกเฮฮาปาร์ตี้นะคะ และเป็นคนที่แบบว่าสายดื่ม ทุกคนน่ะ น่าจะรู้เพื่อนๆน่าจะรู้ว่าคุณพิงสายดื่มนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนอ่า เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจว่า อย่าเพิ่งตัดสินคุณพิงแค่คลิปสองคลิป ให้ดูกันก่อน คุณพิงเพิ่งทำยังไม่ถึงปีเลย ยังไม่ถึง หกเจ็ด เดือนเลย คุณแล้วมาว่าให้คุณพิง คุณพิงไม่บล็อกหรอก ไม่อะไรหรอก เอ่อ แต่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เอ่อ ยูทูบเบอร์ทุกคนจะคุยว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดแล้วก็เครียดมากที่สุดเลยทำให้เราเป็นจิตตก แล้วก็เป็นโรคจิตนู่นจิตเวชนู่นนี่นู่นเหตุผลเพราะว่า เอ่อ คอมเมนต์ของคนที่เขา อืม ไม่ค่อยจะหวังดีกับเรา โอ้ แต่คุณพิงโอเคมากเลยนะ โอเคมาก เยี่ยมมาก มาเลย คุณจะมาแบบไหนดิฉันเต็มที่ แต่คือไม่บล็อกคุณหรอกค่ะ อยากจะดูคุณ แล้วคุณไม่ชอบดิฉัน อืม แล้วคุณมาดูดิฉันทำไม ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเขาดูแค่สองคลิป สามคลิปเขากดทิ้งเลยเขาไม่ดู อืม มันเป็นคะแนนจิตวิสัยนะคะ ถ้าเรียนหนังสือจิตวิสัยนะคะ ดิฉันโดนตัดคะแนนจาก YouTube นะคะ YouTube แจ้งดิฉันมานะคะ คุณทำร้ายดิฉันนะคะ ถ้าคุณไม่ชอบอย่าดูเลย เพราะว่าคุณดูแล้วแค่หนึ่งนาทีสองนาที มันทำให้ดิฉันเจอคะแนนจิตวิสัยค่ะ คลิปนี้อาจสิเว้าหลายแหน่ เฮาน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะว่าแต่ YouTube ทุกคนน่ะ ยูทูบเบอร์ทุกคนเขาต้องเขาต้องคุยกันอยู่แล้ว เขาต้องแบบทุกอยู่แล้วว่าคือจะโดน โดนนู่นโดนนี่โดนแหมระดับอ่าดารานู่นนั่นยังโดนว่าโดนด่าโดนนู่นโดนนี่แต่คือคุณพิงค์สบายมาก สบายสบายหายใจยังผิดคีย์แข่งกับรถไฟเมื่อกี้ค่ะ ก็คือมาเลย คุณอยากจะทำแบบไหน คุณอยากพูดแบบไหนคุณมาเลย เพราะว่าคุณก็คือครูบาอาจารย์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ได้มีประสบการณ์ในการที่จะทำให้มันดีที่สุด ถ้าคุณไม่ชอบ คุณอย่าเริ่มดูเลย เพราะว่ามันทำให้ดิฉัน คะแนนจิตวิสัยดิฉันโดนโดนโดน drop โดนลดลงไปนะคะ แล้ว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 คุณก็จะไม่ไม่มีค่าสำหรับดิฉันเลย แล้วดิฉันก็จะจะคิดว่าคุณเป็นแค่อากาศ อย่าอย่านะคะ อย่าทำกับดิฉันอีก ต่อไปนี้ดิฉันพูดแล้วนะคะ ดิฉันรู้นะคะ คนที่แกล้งดิฉันน่ะ แกล้งไปเถอะ แกล้งไปเลย แต่อย่าเบิ่งกู <laughs> ถ้าดูแล้ว เพราะว่าดูไม่จบกูโดนประมาณนั้นค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ ก็เมามอยหอยไตก็บอกไปตามภาษา แข่งกับรถไฟไปด้วย ก็บอกไปตามภาษา คือแบบว่าเขาโดน เราอะถ้าไม่มาทำเราก็ไม่โดนเอ่ออะไรโอ้จะเป็นละเสียงน้องเออเราก็จะไม่รู้ แต่เขาไม่รู้ว่าเราพยายามขนาดไหน เราไม่มี โอเคนะคะ ประเทศไทยเนี่ย เต็มที่น้อยสุดอะแปดคน ตากล้องช่างกล้องแล้วก็คอนเซปต์แล้วก็ตัดต่อ แล้วก็ไฟนู่นนั่นนี่แล้วทำคอนเทนต์นู่นนั่นนี่นู่นแล้วคุณต้องพูดแบบไหนนู่นนั่นนี่นู่นน้อยสุดนี้คือแปดคนละดิฉันคิดว่านะคือดิฉันทำเองดิฉันเพิ่งทำยังไม่ถึงปีเลย คุณให้โอกาสดิฉันมั่งอย่าฆ่าดิฉันเลย หรือคุณฆ่าตัวคุณเองคะก็เว้าหลายแหน่เด้อค่ะมื้อนี้เพราะว่าอัดอั้นตันใจอีหลีเหรอมื้อวานนี่ก็ไปได้ไปคุยกับหมู่ในเอ่อกลุ่ม ไลน์ กลุ่มนะคะ อืม แต่ก็ยังยิ้มหน้าบานหน้าใหญ่คือเก่าหน้าใหญ่ใจดีเหมือนเดิม ค่ะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณน่าจะรอบที่สามรอบที่สี่แล้ว ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe